สวัสดี <coughs> สวัสดีครับ 23 พฤษภาคม 64 นะครับ วันนี้มาดู บ่อมีปัญหาอีกแล้วนะครับ ก็คือน้ำมันลดเยอะนะครับฝนยังไม่ตกนะฮะ อันนี้เป็น วิดปั๊มนะครับ ก็คือเอา ปั๊ม ไปวางไว้ ใต้ดินนะฮะก็คืออันนี้ ขุดตามลงไปก็คือทั้งหมด19รองนะครับ เป็นปั๊มหน้า4นะครับ ปั๊มหน้า4อยู่ซึ่ง ตอนนี้เนี่ย น้ำมันออกไม่ดีเห็นไหมร่วงไปแล้วมั้งฮะ ทีนี้น้องก็เลยเขาจะยืมปั๊มผมนะครับเป็นปั๊มหน้า3นะครับจะมาลองลงดูนะว่าน่า จะดีกว่าเดี๋ยวดูปั๊ม หน้า3นะครับว่ามันเป็นยังไง ไม่ดีแล้วนะครับดับเครื่องไปแล้ว นี่ปั๊มหน้า3นะน้องเขายืมนะฮะ เนี่ยครับ ปั๊มนี่เป็นของตาดอกบัวนะครับ เป็นปั๊มรุ่นเก่าซึ่งเป็นหมันนะฮะ ซึ่งอัดหมันเข้าไปตรงนี้ มันใช้ซีลนะก็คือเวลา วิทน้ำไปปุ๊บแล้วตอนนี้รั่วก็คือเราหมุนตัวนี้เข้าไปคืออัดเป็นเส้นใย เป็นใยผ้าฮะที่อัดเข้าไปให้มันแน่นๆนะครับเขาเรียกว่าปั๊มหมันนะครับ นี่3 นิ้วนะ อันนี้ของดอกบัวนี่ผมแปลงแล้วนะครับ แปลงเป็นปั๊มซีลนะฮะ แปลงปั๊มซีล ลงไหมไม่ลง นี่นะครับ เป็นใบอย่างนี้นะ เป็นปั๊มทำแล้วหรือน้ำลึกนะครับ ขึ้นรถนะ เราก็นึกว่าเอา ปั๊มขึ้นรอหมดแล้ว
ยังก็จะลองดูว่ามันฟรีหรือเปล่า
ก็มันไม่ฟรีฮะน้ำลึกมันก็ไม่ขึ้นครับ
พี่จะไปไหนครับไปนาพิจักรใช่ป่ะ
ไปนาพี่ศักดิ์ไหนครับ
ทางหวาย
ก็ไม่รู้ฮะก็ อันนี้ก่อนแล้วก็อันนั้นก็เดี๋ยวก็ลงนี้ก่อนแล้วค่อยไปนู่นไม่ใช่หรือ
ใช่ครับ กินข้าวแล้วใช่ไหม
ครับ <coughs> ก็ลงจากบ่อนี้เสร็จก็คือลองหน้า3นะถ้าออกดีก็โอเคแล้วก็เดี๋ยวต้องไปต่ออีก บ่อหนึ่งเป็น submerse นะครับ submerse ที่ผมลงไว้เป็นขนาด5แรงครึ่งของยี่ห้อมิตซูสกายนะครับ3เฟสนะครับไฟ380ซึ่ง ปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็คือมัน หนักนะฮะน้ำไม่ขึ้นนะครับ มันหนักน้ำไม่ขึ้นก็คือต้องไปดูฮะเดี๋ยววันนี้ไปแก้เดี๋ยวตัวตามไปดูบ่อโน้นอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับอันนี้เอาอันนี้ก่อนว่าเขาวิธีการลงแล้วมันยังไง เนี่ยปัญหามันเป็นยังไงฮะตามมา ก็คือต้องแก้ไขอย่างเงี้ยถ้าไม่ยัด submerse นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีว่าพอเอาหน้า3ลงแล้วมันจะเป็นยังไงครับ
ไม่เป็นไร
หน้าสี่ หรือออกให้หมด หน้าสี่มันน้ำมันเยอะไปฮะไม่เอาจะเอาน้ำน้อยๆ คือเอาหน้าสามลงนะครับ เออลึก
มาก อีสลอง
ของเราเราไม่ต้องหันมายิ้มนะของเราบ่อต่อไปไม่รู้จะหมูหรือจ่า นี่ฮะเสื้อสีส้มๆเหลืองๆเนี่ยเจ้าของสเมิร์ฟ5 แรงครึ่ง3 นิ้ว ไม่รู้จะหมูหรือจ่าจะพังหรือไม่พังไม่รู้ต้องรอดูต่อไป ต้องเอานี่ออกก่อนต้องยก
ลองดูต่อไป
ปั๊มข้างล่างขึ้นด้วยนะครับ
มาเกียร์ซ้าย ดินมันสูงด้วย
กี่ลองนะ
20
20 ลอง
20 21ป่ะเนี่ย
19
20
19 20 21 20 ลองครับ ลองเป็นลอง120นะครับเมตร
โอ้ลองสุดลงแล้ว
20 ก็ใหญ่พอสมควร
ลองสุด กลาง
ก็เนี่ยต้องลง ลำบาก ทำนาลำบากเหลือเกินปีนี้
ไม่รู้ละ
อ่ะค่อยๆดึง
เดี๋ยวรถดับเพลิงเข้าไปได้แล้วก็หา
ดึงไปเลย
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงเวลาเขา
ยัง
อ่ะดึงไปเลย
เจาะอยู่อะไอ้คนเป้ามันก็ไปเป้าได้สองคน
เราต้องไปช่วยมันด้วย
ครับ
เราก็ไป
อ่ะขึ้นเถอะ
ให้มันหนักแค่วะ
สาย
สายทับแป๊บป่ะ
สายทับเนี่ย
ไม่ตอนเขามาเจาะให้มันเป้าก่อนได้อะ
ชิปพายแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะแย่ลงเนี่ย
พอพูดเสร็จแล้วพอช่วย
ไม่ลงอ่ะ
ดึงไม่ขึ้นเลยเนี่ย
กันเสร็จแล้ว เราก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็แบ่งคนไป
เนี่ยยังหนักอยู่เลยเนี่ย
ไอ้ห่านี่มันหนัก
สายทับนะเนี่ย
สายมันดึงที่แป๊บนู่นน่ะ
สายทับ
มันก็ตันทรายทั้งนั้นนะ
ต้องเป่า
ตันสาย
นี่การรักน้ำนะครับ
ก็ลองดู
ก็วิทย์
ดึงขึ้น
ตายไม่ลงน้ำไม่ลง
เนี่ย
นะ
หมายทรายเยอะไง
สายเยอะ
เอารับไป รับจะไปนู้นเลยนะ
เอา พี่โยนยางรัดมาให้เส้นหนึ่ง
ก็เหมือน
ยังรัดยังรัด
ไปเลยไปเลยไปเลย
ยังรัดตรงไหนมียังรัด นี่
ไปในนาเนื้อเนี่ย
นี่การรักน้ำนะ วัดน้ำนะครับว่าลึกจากตรงตูดบ่อตรงนู้นนะครับไปถึงน้ำเนี่ยเท่าไหร่นะครับ
ว่ากูอะ
วัดว่าน้ำห่างเท่าไหร่4 เมตรเนี่ย4 เมตรแล้ว 8 เมตรนะฮะ8 เมตรนะครับ น้ำลึก8 เมตรนะครับ
มันละเอียด
พูกนี่ คอเนี่ย
เนาะ
ได้
เอาไว้ล้างช่วงสุดพอดีเด้
เดี๋ยวต้องรีบผ่านช่วย ครับผม
เอานี้ต่อก็ได้ช่วงสุดพอดีมั้ง
เนี่ย
ปั๊มไม่หนักเท่าไหร่แล้วก็ดียุงล่างย่อนลงไป โยนลงไปยังรับไหวเลย
อ่ะ
ถ่ายอีกแล้ว
ให้มันมีที่จับมั้ง
เสียงดังเลยอ่ะเราจะได้ดังกัน
หน้า3
พูกตรงไหนตรงไหนหมดนะ เต็มแล้วเมม
อ่ะลงครับรออะไร
เนาะ
รอเชือก
รอเชือกโอเค
ตายอีกแล้ว
เชือกใครวะใครเอาเชือก
เนี่ย
ก็เส้นเด่น
ตาไปเอานะ เนี่ย
ไม่มีอ่ะ
ไม่นี่
เอา
ต่อไปหน่อยเดียว
ถูกยัง
แล้วใครจับเชือกเส้นนู้นน่ะ
พี่ทัดเด
สองเส้นนะเอานะปล่อยนะ
ปล่อยมันกันนะ
เบา
โอ้
เหมือนนะสิยังไม่รู้เรื่องเลยดิ
เบา
เดนิ้วตะกิดหน่อยเดี๋ยวก็ดูด
ตีน
ติดเงียบ
น้ำแดง
ลงเสร็จแล้วนะครับ กับ บ่อ20 รองนะครับ แล้วก็วัดน้ำก็ประมาณ4 วานะครับอันนี้หน้า3นะครับ ตอนแรกเขาเจาะบ่อ4ไว้หน้า4นะก็เอา ปั๊มหน้า4ลงนะครับแล้วก็วิทย์ไม่ขึ้นแล้วนะครับมันร่วงนะครับ เขาก็เลยเอา ปั๊มหน้า3ลงนะครับ นี่เครื่อง15 แรงนะครับคิดสบายๆครับ ก็โอเคฮะก็ ต่อลมหายใจได้อีก พักหนึ่งนะฮะรอดูฝนมันจะตกหรือเปล่า นี่ก็ครึมๆฮะ แต่ยังไม่ตกในเครื่อง15 แรงนะครับ ก็วินที่เครื่องหน้า5นะครับตุ๊กตา6 นิ้วนะครับ แล้วก็ ไปหาข้างล่าง ดูน้ำที่ออกเป็นยังไงไปดูครับ น้ำที่ออกก็โอเคใช้ได้ครับก็ ต่อลมหายใจได้อีก พักหนึ่ง นะครับก็หวังว่าฝนจะตกช่วยนะครับถ้าไม่ตกช่วยก็คงลำบากนะครับ โอเคเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ ใช้ปั๊มนะครับมันความยุ่งยากก็จะมีตัวตุ๊กตากับสายพานนั่นแหละฮะแล้วก็คอยดูว่า น้ำตรงนี้มันจะร่วงนะครับเวลามันลึกมากๆนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ